ทุกคนนี่เรามาแกงกันแล้วนะคะ วันนี้มาแกงพริกหมูกับมะเขือพวงจ้าใส่เครื่องแกงไปเลย ใส่กะปิจ้า เน้นเครื่องแกงให้ละเอียดก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ใส่นะเครื่องแกงปรุงดีก็ใส่หมูกันจ้า เครื่องแกงละเอียดดีเดี๋ยวใส่หมูกันนะคะทุกคน เดี๋ยวหมูเปื่อยเราค่อยมาปรุงกันนะคะ หมูเปื่อยเลยนะคะ เรามาใส่ลูกมะเขือพวงกันนะคะ ใครจะทุบก็ได้ไม่ทุบก็ได้นะคะ ลูกเขือนะคะ มะเขือพวง ลูกแว้งหรือมะเขือพวงจ้า ขอบหม้อแกงก็จะเกลอะๆ หน่อยทุกคนนะ ใส่ผงนัวจ้าทุกคน เรามาใส่ใบกรูดกันนะคะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน แกงหมูกับลูกแว้งนะคะ หรือมะเขือพวงจ้า หม้อแกงเกลอะๆ อย่าไปแลทุกคนเด้อ เด็ดเลยนะแกงในหม้อนี่นะคะ <laughs> อร่อยอร่อยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า